ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วล่ะก็อยู่กับมันมาเรียกว่าสิบขวบก็แต่ไม่ได้ว่าทำตลอดนะก็เหมือนว่าใช้ชีวิตปกติดูหนังฟังเพลงเล่นแล้วก็เลิกแล้วก็เล่นแล้วก็เลิกจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เราค้นพบว่าเราเนี่ยไม่ได้ชอบ ทำงานบริษัทไม่ชอบไปผูกติดกับเวลาอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับก็เลยมาค้นหาว่าเอ๊ะเราน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ย สามารถเมคเป็นธุรกิจขึ้นมาได้เดี๋ยวไปดูทีละภาพได้กันนะครับ เนี่ยครับก็คือแบรนด์บอนไซใบสนในที่นี้มีใครเป็นแฟนเพจบ้างเลยก่อนอ๋อมีเยอะเหมือนกันขอบคุณมากนะครับก็เพจนี้เปิดมาประมาณสัก สามปีแล้วตอนแรกก็พยายามตั้งชื่อว่าเอ๊ะจะเอาชื่ออะไรให้มันแบบว่า เอ่อเป็นที่จดจำได้ง่ายๆนะครับบอนไซผมก็ผวนเลยบอนไซใบซอนบางคนเรียกว่าใบซอนด้วยซ้ำจริงๆมันคือใบสนนะฮะแต่ว่ามันสะกดเหมือนกันก็เลยเรียกว่าบอนไซใบสนนั่นเองนะครับก็ สามารถที่จะ search ใน Google ก็จะเจอเจอชื่อนี้เลยนะครับ นี่คือโลโก้ จริงๆวันนี้อยากจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบรนด์ด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราจะทำให้แบรนด์เราเนี่ยเป็นที่จดจำเนี่ย นะครับนอกจากเรื่องของโลโก้แล้วจริงๆแบรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกๆอย่าง การแต่งกายใช่ไหมครับน่าจะใช่เนาะการพูดการโพสต์ เสื้อผ้าอะไรกันร้านกาแฟอย่างเงี้ย พนักงานการพูดจาพนักงานต่างๆสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการสร้างแบรนด์ทั้งสิ้นเลยผมเองก็ยอมรับนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเราไม่เป็นในสิ่งเหล่านี้เลยแล้วก็เมื่อย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเคยมีความรู้สึกเหมือน กลัวเรื่องพวกนี้ซะด้วยซ้ำเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไวมากแล้วถ้าเกิดเราเราเรามีความรู้สึกว่า เราต้องต้องเรียนรู้ไปกับมันอ่ะถ้าเกิดเราไม่ไปเอาตัวเองไปเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้เราก็จะรู้สึกเหมือนเราตกยุคและมันก็จะเริ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็เริ่มที่จะสร้าง สร้างสร้างแบรนด์บอนไซใบสนขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของนามบัตรนะครับก็นามบัตรเองก็จะมี ไอเดียไอเดียที่อยากจะจะแชร์นิดนึง จริงๆวันนี้ผมแอบ พิงเห็นไหมฮะลองเปิดขึ้นมาเลยครับ <laughs> ผมจะซ่อนนามบัตรเอาไว้แอบ พี อาร์ เล็กๆ นะ <laughs> ครับก็คือจะมีนามบัตรผมอยู่ในนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของ รายละเอียดต่างๆนะครับ จริงๆแล้ว นามบัตร ที่ ถูกที่สุดนะฮะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่ควรที่จะไปนึกถึงตรงนั้นนะครับผมกล้าบอกได้เลยว่านามบัตรที่แพงที่สุดเนี่ยกลับเป็นนามบัตรที่ถูกที่สุด หมายความว่าไงนะครับก็คือว่าจริงๆแล้ว นามบัตรเนี่ยเราอย่าพยายามไป save เงินนะฮะให้เราลงทุน ลงทุนที่จะจะจะทำนามบัตรอย่างที่เห็นนี่ก็ประมาณใบละ เจ็ดแปด บาทนะครับผมเชื่อว่านามบัตรเนี่ย ถ้าเกิดเราทำให้มันสวยแล้วเนี่ย เวลาเราได้รับนามบัตรสวยๆเราอยากเก็บไว้ไหมครับ อยากเก็บไว้เนาะเรารู้สึกว่าไม่อยากทิ้งอ่ะผมมั่นใจเลยว่านามบัตรดีๆหนึ่งใบเนี่ยกว่ามันจะลงถังขยะมันอาจจะผ่านสายตาคนไปไม่รู้กี่คนแล้วครับในทางกลับกันคุณเคยเห็นนามบัตรพวกอะไรนะ ซ่อมแอร์ เห็นไหมบางทีซีล็อกด้วยซ้ำ เห็นปุ๊บเราเราก็อยากจะทิ้งอ่ะเราไม่อยากจะเก็บไว้ไม่น่าจดจำด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนกับสิ่งเหล่านี้นะครับให้เป็นที่เหมือนกับว่าให้รู้สึกน่าประทับใจเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนหน้าร้านของเราด้วยใช่ไหมครับ โอเคทีนี้ก็จะมีสโลแกนมีอะไรต่างๆก็นั่นนะครับเป็นรายละเอียดก็เอาตัวเองเนี่ยศึกษาหาความรู้ไปอบรมอันนี้เป็นเป็นการอบรมเป็นสัมมนาต่างๆกับดรสอนโจศรีจันทร์นะครับก็สอนเรื่องการสร้างแบรนด์ สอนเรื่องการที่ทำให้เราเนี่ย ทำยังไงให้ธุรกิจเราเป็นที่รู้จักจริงๆหลักการตลาดก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยรู้จักเราให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ไปอบรมกับพี่บอยไปเรียกว่าไปหลายที่เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เนี่ยฮะก็อย่างที่เห็นก็หลายๆท่านก็คงจะรู้จักดีใช่ไหมครับ พี่บัณฑิต แล้วก็อันนี้เป็นที่บ้านนะครับก็ยอมรับครับว่าเป็นหนอนหนังสือเชื่อว่าทุกคนก็คงจะชอบอ่านใช่ไหมครับก็ไม่เป็นอ่ะด้วยความที่ไม่เป็นเราก็เลยต้องศึกษาด้วยตัวเองอ่านมาทุกอย่างเรื่องการตลาดเรื่องการทำธุรกิจเรื่องทำยังไงให้ประสบความสำเร็จทำยังไงให้เป็นเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านมันทุกเล่ม เรียกว่าไปร้านหนังสือตอนหลังไม่ค่อยอยากไปละไปแล้วแบบซื้อแล้วตอนหลังก็เก็บจนอ่านไม่ทันนะครับเก็บไว้หลายเล่มมากนะครับ นอกจากอ่านหนังสือแล้วก็ยังมีมุมออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกเขาว่ากันว่าการที่เราสามารถบรรลุเป้าหมายเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆได้เยอะด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องของเรื่องการถ่ายรูปก็กำลังจะบอกว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ เรื่องการถ่ายรูปก็ไม่เป็นมาก่อนเหมือนกันปัจจุบันก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกปัจจุบันนี้มันการถ่ายรูปมันไม่ต้องใช้ฟิล์มแล้วใช่ไหมครับแล้วก็สามารถที่จะลบทิ้งอะไรได้แล้วก็ลองผิดลองถูกจนกระทั่งวันหนึ่งเราเราก็เป็นนะฮะทำเป็นในที่สุดนั่นเอง อันนี้ก็เป็นผลงานที่ จะเห็นในเว็บไซต์นะครับ นอกจากการทำรูปแล้วจัดแสงก็อาจจะมีการใส่โลโก้ลงไปเพื่อให้ภาพมันดูน่าสนใจนั่นเองนะครับ หลายๆต้นก็จำหน่ายไปบ้างแล้ววันนี้มีลูกค้ามานั่งด้วยท่านหนึ่งนะครับโอเค นอกจากเราจะถ่ายรูปแล้วก็จะมีการใส่คอนเทนต์เนื้อหาลงไปในรูปเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ภาพของเราเนี่ยเป็นเป็นที่น่าสนใจนะครับ โอเค นอกจากเราพัฒนาในเรื่องของพัฒนาตัวเองเรื่องของการสร้างแบรนด์เรื่องการตลาดแล้วเนี่ยในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ product เราใช่ไหมครับเราก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ พัฒนาในส่วนนั้นด้วยเช่นกันเพื่อให้ เพื่อให้งานของเราเนี่ยสวยเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ก็เป็นงานประกวดต่างๆก็แรกๆยอมก็ก็จำได้ว่าไม่ได้รางวัลอะไรเลยจนกระทั่ง เราทำหนักเข้าหนักเข้าพัฒนาตัวเองจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะ คว้ารางวัลในงานประกวด หลายๆที่ที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับก็จะมีผลงานแล้วก็มีหลังจากที่เราเริ่มเริ่มมีตัวตนในในในสื่อต่างๆแล้วใช่ไหมครับเราก็อาศัยที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นโชว์รูมบอนไซ เราไม่ได้มีหน้าร้านอะไรนะครับก็เอาสิ่งที่เราชอบเนี่ยตั้งแต่เด็กๆทำเป็นโชว์รูมต้อนรับลูกค้าให้เข้ามา มามาดูผลงานได้ด้วย ก็เปิดต้อนรับสำหรับทุกๆท่านนะครับ อันนี้เป็นเพจ ปัจจุบันนี้ก็ เนี่ยฮะหนึ่งแสนสองหมื่นเพจอันนี้ทำมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ ก็ เป็นเพจที่ยอมรับว่าอาจจะมีการลงโฆษณาด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ย เพจที่เราจะทำเพื่อทำให้เกิดธุรกิจได้เนี่ยแนะนำว่า รูปถ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราควรจะมีรูปหน้าเราเนี่ยอยู่ในขนาดกรอบเล็กๆน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่เป็นรูปหน้าไม่ใช่เป็นรูปเล็กๆที่แบบว่ามองแล้วเราก็มองไม่เห็นตัวเราเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหมครับเราต้องสื่อออกไปให้เห็นเลยว่า เราเนี่ยทำอะไรมีต้นบอนไซอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ควรจะมีความชัดเจนยิ้มแย้มแจ่มใสแบบให้เขาเห็นให้เราจดให้คนอื่นจดจำเราได้นะครับ หลังจากที่เราเริ่มสร้างเพจมาสักระยะหนึ่งก็เริ่มมีสื่อ รู้จักเรามากขึ้นก็มีหนังสือฟรีก๊อปปี้ต่างๆมาติดต่อเรานะครับก็ให้ นะครับอันนี้เป็นหนังสือของทางธนาคาร ที เอ็ม บี ก็มาติดต่อสัมภาษณ์ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำอะไรที่ไม่ค่อยซ้ำคนอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ก็จะมีสื่อต่างๆปัจจุบันนี้ก็มีสิ่งพิมพ์เนี่ยที่ติดต่อสัมภาษณ์ไปก็ราวๆสักยี่สิบกว่าเล่มแล้วนะครับ ในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีหนังสือพิมพ์ล่าสุดอันนี้เป็นคมชัดลึก ก็ บอกพี่วินิจเหมือนกันว่าก็ไม่ได้เสียตังค์เช่นกันนะครับอันนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกันก็คือหนังสือกับสื่อทีวีต่างๆเนี่ยก็เป็นลักษณะที่เขาคงหาคอนเทนต์อยู่แล้วก็ไม่ได้มีการใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นอันนี้เป็นเอลเมนก็ได้มีโอกาสลงด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากที่สื่อหนังสือพิมพ์ต่างๆสิ่งพิมพ์ต่างๆติดต่อมาก็เริ่มมีรายการทีวีเข้ามานะครับ เข้ามาเพื่อเพื่อเชิญเราไปออกสัมภาษณ์มีรายการของช่องต่างๆมาที่บ้านนี่ของเกษตรศาสตร์ของคุณเป้อารักษ์ นะครับ ล่าสุดอันนี้ยังไม่ออกอากาศแต่ว่าน่าจะประมาณสองสัปดาห์หน้าเป็นรายการของพี่ต่อยไตรภพนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็น ไลน์ ไอ คิว อาร์ Code นะครับหลายๆท่านที่อยากจะสอบถามหรืออยากจะขอความแนะนำต่างๆย้อนหลังก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับ มีเบอร์โทรมีอะไรต่างๆ ก็ประมาณประมาณนี้นะครับอาจจะมีเนื้อหาไม่ได้เยอะมากอย่างอย่างหลายๆท่านนะครับ โอเคก็ <laughs> เรียบร้อย โอเคขอบคุณมากครับ